สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลิทรัสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหราชอาณาจักร ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าตนได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการสามัคคีของชาวตะวันตกที่มีต่อความช่วยเหลือทางด้านการทหารและมนุษยธรรมที่จะต้องส่งมอบให้กับทางด้านยูเครน ชาติตะวันตกต้องเตรียมที่จะสนับสนุนยูเครนในการต่อต้านรัสเซียแบบระยะยาวสิ่งที่ตนขอก็คือว่าเรายังคงต้องยึดมั่นในสิ่งนั้นและเราจะไม่แสดงสัญญาณของความเหนื่อยล้าหรือยอมแพ้เพราะสิ่งที่เราไม่สามารถมีได้คือสันติภาพที่เป็นการกระอักกระอ่วนใจจากการที่รัสเซียนั้นยังคงอยู่ในยูเครน ลิซัสชี้ว่าชัยชนะของยูเครนคือกองทหารรัสเซียต้องออกจากทุกพื้นที่ของยูเครนที่ถูกยึดครองอย่างผิดกฎหมายซึ่งลิทรัสระบุชัดเจนว่ารัสเซียจะต้องยอมแพ้เรื่องไครเมียและเมื่อลิทรัสถูกถามว่าสหราชอาณาจักรพร้อมที่จะยอมรับว่าอาจต้องให้การสนับสนุนยูเครนเป็นเวลาสิบปีหรือไม่ลิทรัสก็ตอบว่าเราชัดเจนว่าจะอยู่ต่อไปแบบระยะยาว ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสันแห่งสหราชอาณาจักรก็ได้กล่าวย้ำความคิดของตนเองในการประชุมสุดยอดผู้นำ จี เซเว่น ที่เยอรมนีว่าในความเป็นจริงแล้วจะเกิดความเหนื่อยล้าในหมู่ประชาชนและเรื่องทางการเมืองแต่ตะวันตกจะต้องไม่หวั่นไหวในการที่จะต้องสนับสนุนยูเครนต่อไปเพื่อที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยมีสภาพกำลังในการที่จะต่อสู้กับทางด้านรัสเซียต่อไปนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้นำของอังกฤษนั้นยังเคยได้ให้สัมภาษณ์เนี่ยครับตอนที่มีการประชุมกลุ่ม จี เซเว่น เนี่ยนะฮะว่า ความพยายามใดๆก็ตามที่จะยุติความขัดแย้งในขณะนี้ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ย จะทำให้เกิดความไม่มั่นคงที่ยั่งยืนและเป็นการอนุญาตให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเข้าควบคุมทั้งประเทศอธิปไตยและตลาดต่างประเทศอย่างถาวรตะวันตกนั้นจำเป็นต้องจัดหาอาวุธให้ยูเครนแทนที่จะหาทางแก้ไขอย่างสันติวิธีก่อนหน้านี้ช่วงที่พบกับทางด้านนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดผู้นำของแคนาดาบอริสจอห์นสันเองก็กล่าวในทำนองเดียวกันว่า จำเป็นที่ต้องปรับสมดุลของสงครามให้เป็นประโยชน์แก่ยูเครนซึ่งหมายถึงการจัดหาการป้องกันการฝึกอบรมและการขับไล่การรุกรานของรัสเซียออกไป บอริสจอห์นสันนั้นยังมีการทวีตข้อความอีกด้วยว่าความมั่นคงของยูเครนคือความมั่นคงของเราและเสรีภาพของเขาคือเสรีภาพของเรา บอริสจอห์นสันนั้นเนี่ยครับเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่กระตือรือร้นที่สุด กับยูเครนนะครับโดยหลังจากที่ มีการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยบอริสจอห์นสันนั้นได้เดินทางไปเยือนยูเครนถึงสองครั้งแล้วก็ สหรัฐอาณาจักรเองนั้นกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่จัดหาอาวุธรายใหญ่ให้กับยูเครนและยังเรียกร้องให้ชาติตะวันตกนั้นร่วมกันจัดหาอาวุธเพื่อที่จะตอบโต้รัสเซีย อยู่หลายครั้งนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าอังกฤษนั้นเนี่ยเหมือนกับตอนนี้ต้องการในการที่จะให้สงครามครั้งนี้ลากยาวและพร้อมที่จะหนุนยูเครนอีกนับสิบปี